สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกับเครื่องชาร์จ EV สำหรับรถไฟฟ้า ระหว่างแบรนด์ Feyree และ Ramtouch ซึ่งเป็น 2 แบรนด์เครื่องชาร์จ EV สำหรับรถไฟฟ้า ที่ราคาไม่เกิน 10,000 บาท ถ้าอยากรู้แล้วว่า 2 แบรนด์นี้มีคุณสมบัติอย่างไร และแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ 1. Feyree EV Charger Type 2 รุ่นนี้เป็นที่ชาร์จรถไฟฟ้าประเภท 2 สำหรับติดผนัง ที่มีการพัฒนาความเร็วในการชาร์จให้เร็วขึ้น ตัวเครื่องชาร์จ EV ของ Feyree มีความจุสำหรับ 7 กิโลวัตต์ 11 กิโลวัตต์ และ 22 กิโลวัตต์ ให้คุณได้เลือกสรรตามความต้องการของรถของคุณ รุ่นนี้ออกแบบด้วยชิปอัจฉริยะ ซึ่งจะตรวจสอบเงื่อนไขทั้งหมดระหว่างการชาร์จ รวมถึงแรงดันไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าในการชาร์จ รวมถึงพลังงานอีกด้วย และยังมาพร้อมกับการป้องกันที่หลากหลาย เช่น สายเคเบิลก็ผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียม ให้ความยาวถึง 5 เมตร มีระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน และระบบป้องกันความร้อนสูง เมื่ออุณหภูมิถึง 85 องศา ตัวเครื่องจะทำการปิดอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยของคุณ ระดับการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP66 นอกจากนี้ตัวเครื่องชาร์จยังมาพร้อมกับไฟแสดงสถานะการชาร์จ พร้อมกับหน้าจอ LED แบบทัชสกรีนที่สามารถระบุสภาพการทำงานของที่ชาร์จ EV ได้ และเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถควบคุมการชาร์จได้ผ่านการ์ด RFID ซึ่งมีมาให้ในกล่องถึง 3 การ์ด และนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมได้ผ่านแอป Tuya ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแบบฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สามารถควบคุมและตรวจสอบการชาร์จจากระยะไกล พร้อมรับการแจ้งเตือนเมื่อรถของเพื่อนๆเนี่ยชาร์จเต็มแล้ว และยังสามารถตั้งค่าแบบปัจจุบันและกำหนดเวลาในการชาร์จล่วงหน้าได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัวเครื่องชาร์จยังมีฟังก์ชันอีกมากมาย เช่น การป้องกันไฟฟ้ารั่วไหล มีระบบป้องกันฟ้าผ่า ป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลมากเกินไป และระบบป้องกันความร้อนสูง และเครื่องนี้สามารถชาร์จได้ทั้ง BYD VOLVO HAVAL และ MG เครื่องชาร์จ Feyree EV Charger Type 2 ราคาอยู่ที่ 8,980 บาท มีรับประกันให้ 1 ปี Ramtouch Type 2 รุ่นนี้มีการพัฒนาการชาร์จให้เร็วขึ้นถึง 4 เท่า เพิ่มแบตเตอรี่ให้วิ่งได้มากสุดถึง 45 กิโลเมตร ในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง และเครื่องชาร์จรุ่นนี้เชื่อมต่อกับช่องเสียบคอมมาตรฐาน 32 แอมป์ ให้กำลังไฟ 8 กิโลวัตต์ที่ 250 โวลต์ ซึ่งเร็วกว่าเครื่องชาร์จ 8M ทั่วไป มีระบบการชาร์จอัจฉริยะที่สามารถปรับให้เข้ากับรถของคุณได้ ตัวปลั๊กชาร์จเป็นปลั๊ก CEE ทำจากวัสดุคุณภาพสูง เพื่อให้มั่นใจถึงความทนทาน และออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการชาร์จ EV มีการป้องกัน IP44 และองค์ประกอบอื่นๆของเครื่องชาร์จ ก็ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดตามมาตรฐาน เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือสำหรับความต้องการในการชาร์จของคุณ วิธีการชาร์จก็เพียงแค่เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก แถมเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถึง 10 อย่าง ระดับการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP65 แถมยังมีการป้องกันฟ้าผ่าอีกด้วย เครื่องชาร์จ EV รุ่นนี้ได้รับการออกแบบเพื่อความทนทาน โดยมีอายุการใช้งานของขั้วต่อมากกว่า 10,000 รอบ และความทนทานของสายเคเบิล TPU ต่อการโค้งงอมากกว่า 20,000 ครั้ง ให้การรักษาความปลอดภัยที่แน่วแน่ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลย Ramtouch Type 2 รุ่นนี้ราคาเพียง 6,299 บาท มีรับประกันให้ถึง 2 ปี หากเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อ หรืออยากจะศึกษาข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description และในคอมเมนต์ได้เลย